สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ อัปเดตรถที่มีอยู่ในเต็นท์ที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะ ก็จะมีรถเป็นตัวยกสูงนะทั้งหมด 4 คันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดแล้วก็นิสสันนาวาร่าราคาแสนกว่าบาทนะครับ ราคาถูกๆแสนกว่าบาท รถสวยๆ สภาพดีๆ ราคาก็ถูก จะเป็นยังไงจะถูกใจใครหรือเปล่าใครที่ตามหารถราคาถูกๆติดตามส้มแบ้มาเลยนะพี่น้องนะนี่แหละครับผมคันแรกนะเป็น Ford Ranger นะเครื่อง 2.2 นะครับจดทะเบียนปี 2013 4 ประตูนะสีขาวคันนี้ 4 ประตูนะครับคันนี้ก็ดาวน์ 10,000 บาทเด้อ10,000 บาทนะครับงวดอยู่ 6,000 บาท 60 งวดนะ 6,000 บาท 60 งวด 4 ประตู ราคาอยู่ที่ 279,000 นะครับคันนี้ 279,000 นะครับรถสวยนะ 4 ประตูนะครับเครื่องดีเกียร์ดี รถสวยๆเลยราคา 279,000 นะครับไม่ถึง 300,000 นะฟอร์ดคันนี้นะครับ 4 ประตูปี 13 เกียร์ธรรมดา และก็เป็นฟอร์ดคันนี้นะเกียร์ออโต้นะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ฟอร์ดไปไว้ใช้งานนะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2015 เครื่อง 2.2 เหมือนกันนะครับคันนี้ดาวน์ 10,000 นะครับดาวน์ 10,000 บาทนะดาวน์ 10,000 บาท งวดอยู่ 6,172 งวดนะ 6,172 งวดแต่งทรงซิ่งมานะครับนี่แต่งทรงมาอย่างหล่ออย่างเท่เลยเกียร์ออโต้ด้วย เปิดราคาอยู่ที่ 288,000 บาท 288,000 บาท ราคาจะสูงกว่า 4 ประตูเพราะว่าคันนี้จดทะเบียนปี 15 นะคันนั้นปี 13 นะคันนี้จะปีใหม่กว่า ในเกียร์ออโต้นะด้านในสวยงามเลยละนะครับนะรถสวยๆเครื่องดีๆ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่140,000นะคันนี้วิ่งอยู่ที่140,000ได้เกียร์ออโต้นะครับนี่นะเป็นตัวยกสูงนะครับนี่รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ 288,000 บาทนะคันนี้นะครับรถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับนี่ Ford Ranger นะแล้วก็คันนี้นะครับปรับราคาใหม่นะคันนี้ปรับราคาใหม่สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเงินสดนะครับครั้งก่อนผมเคยตั้งไว้อยู่ที่ 220,000 บาทนะ Ford คันนี้ 220,000 บาท ปรับราคาใหม่ตอนนี้เหลืออยู่ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทมาเอาไปเลยสดนะครับนี่ราคาสด 190,000 บาทนะถูกใจยังไงมาต่อรองราคากันได้นะฟอร์ดคันนี้วิ่งดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ปรับราคาใหม่นะครับตอนนี้ต้องการใช้เงินด่วนนะครับแล้วก็นิสสันนาวาร่าคันนี้ฟรีดาวน์นะจดทะเบียนปี 2013 นะเครื่อง 2.5 นิสสันนาวาร่าคันนี้ฟรีดาวน์งวดอยู่ 3,900 นะครับ 3,900 นะ 3,984 งวดนิสสันนาวาร่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ถ้าเครดิตดี นะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์ ยกสูงมาแต่โรงงานนะครับนี่ นะ ติดจองไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับคันนี้แต่ว่าลูกค้าเซ็นไม่ผ่านนะลูกค้าเซ็นไม่ผ่าน ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิต นะครับไม่มีประวัติเครดิตเลยฟรีดาวน์ไม่ได้แล้วแกก็ไม่มีเงินดาวน์นะครับก็เลย หลุดจองไป นะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ นิสสันนาวาร่านะราคาอยู่ที่ 185,000 บาท นะครับเราเก็บให้แล้วเมื่อก่อนตอนนั้นจะเป็นตำหนิตรงนี้นะเราเก็บให้ใหม่ สวยงามเลยล่ะ นะ185,000 บาทฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ นะครับเปิดแคปได้นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์ยกสูงมาแต่โรงงานเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ แล้วก็ฟอร์ดคันนี้ครับ190,000 บาท 190,000 บาทรถสวยนะเครื่องดีวิ่งดีเกียร์ดีส้มแบกการันตีได้เลย นะครับการันตีได้เลยคันนี้ นะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโล นะครับ 140,000 กิโล เกียร์ธรรมดาเปิดแคปได้นะครับ รถสวยนะเป็นรถ บ้านเดิมๆแท้ๆเลยคันนี้นะครับไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะ สวยนะครับปรับราคาใหม่เงินสดเท่านั้นนะครับเงินสดนะ 190,000 บาทถ้าผ่อนก็ ราคาจะเพิ่มขึ้นไปนะเพราะว่าเรามีการจัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องให้ ทาง marketing เขาทางธนาคารเขาเนาะนะครับก็จะมีรถอยู่4คันนะครับ ฟอร์ด4ประตูคันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเด้อดาวน์ 10,000 บาทงวดอยู่ 6,000 ถ้วนนะครับ60 งวด แล้วก็ฟอร์ด เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ปี 15 ดาวน์ 10,000 บาทงวดอยู่ 6,172 งวดราคาอยู่ 288,000 บาท ส่วนฟอร์ดคันนี้นะครับนี่ ราคาเงินสดอยู่ที่ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาท ราคาก็ต่อรองก็ได้อยู่นะครับต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับเหลือไม่มากแล้วคันนี้นะครับ แล้วก็นิสสันนาวาร่าคันนี้ก็ 185,000 บาทฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับถ้าจัดก็ประมาณ 200,000 นะครับนี่ เนาะนะครับเพิ่มอีก10,000นะครับคันนี้ นะครับปรับราคาใหม่ นะ ถ้าจัดผ่อนก็ 200,000 ถ้วนนะครับแต่ถ้าสดก็ 190,000นะครับต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับได้อยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับรถที่เหลืออยู่ในเต็นท์ตอนนี้นะครับอำเภอบ้านม่วงสกลนครสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถ ทั้ง4คันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะ ให้โทรมาสอบถามกันก่อนว่ารถยังอยู่ไหม จะเข้ามาดูรถนะครับหรือท่านใดที่จะเอารถมาเทิร์นทางเราก็รับเทิร์นนะครับตีราคาเทิร์นให้ สนใจยังไงสอบถามรายละเอียดกันได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างโทรมาเช็คกันก่อนเด้อนะครับก่อนที่จะเข้ามาดูรถ บางคนวิ่งเข้ามาแล้วก็รถขายไปแล้วหรือติดจองแล้วก็เสียน้ำมันเข้ามาเปล่าๆให้โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหมผมจะเข้าไปดูรถประมาณนี้เนาะส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ส้มแบขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ